วาฬตบหัว นักเซิร์ฟสลบเหมือด การเซิร์ฟเพื่อความสดใสของเช้าวันหนึ่ง เกือบจะกลายเป็นความสลดใจ เมื่อวาฬยักษ์ใหญ่ว่ายเข้ามาใกล้จนเกินความสบายใจ เจ้าวาฬตัวเนี้ยว่ายเข้ามาใกล้กับกลุ่มนักเซิร์ฟที่อยู่ห่างออกไปราว 70 เมตรจากชายฝั่ง บิชานอยู่ใกล้ตัวเจ้าวาฬมากที่สุดเมื่อมันว่ายเข้ามาใกล้กับกลุ่มนักเซิร์ฟ จากนั้นอยู่ดีๆ เจ้าวาฬยาว 15 เมตรตัวเนี้ยก็ตบหางของมันลงบนศีรษะของเขาอย่างจัง แรงกระแทกยังทำให้นักเซิร์ฟรายอื่นๆ ปลิวว่อนกระจุยกระจาย พอเพื่อนๆตั้งสติได้ก็รีบพาเขากลับเข้าฝั่ง แม้ว่าเขาจะกระทบกระเทือนบ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้บิชานปลอดภัยดีค่ะ คุณคิดว่าอะไรทำให้วาฬตัวเนี้ยตบหางลงบนศีรษะของบิชานเอ่ย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ